สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับมาชมนะครับมาชม ไม้นะครับ ไม้ ประดับแล้วก็ เป็นสมุนไพรนะครับผมที่สามารถกินได้ นะครับสมุนไพรฝรั่งนะครับผมซึ่ง อยู่ทางร้านนุงเกษตรนะครับผม ร้านดอกไม้ในเกาหลีใต้นะครับผมรู้สึกว่าขายดีแห้ง ซึ่งเป็นไม้ ที่มีความเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์ก็คือมีความหอมนะครับหอม แล้วก็สามารถปลูกในที่ หน้าบ้านเฮานะครับหรือว่าเป็นไม้ขุดล้อมหรือว่าเป็นไม้ ไอโชว์นะครับประดับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสร้างบรรยากาศให้กับบ้านเฮาได้ดีนะครับผมซึ่ง ต้นไม้นี่นะครับผมสามารถกินได้แล้วก็ มีประโยชน์ก็คือมีความหอมนะครับผม มีความหอมนะครับ ส่วนมากนะครับผม ถ้าผู้ใดปลูกแล้วนะครับผม จะตกหลุมรักเลยนะครับ ไม้ชนิดนี้ก็คือ Rosemary นะครับผม ก็คือมารีนะครับต้นมารี คำสั้นๆก็คือมารีเนาะ นะครับสมุนไพรฝรั่งนะครับซึ่ง มี พุ่มเตี้ยนะครับ ทรงสวย อย่าให้ชมบรรยากาศเนาะ ทรงสวย เนี่ย มันจะมีหลายรูปทรงรูปแบบนะครับผม นะครับ ใบ ส่วนใบเขานะครับจะเรียวยาวนะครับผม ใบจะเรียวยาว นะครับ ให้ชมบรรยากาศเนาะให้ชมต้นไม้นะครับสมุนไพรฝรั่ง เป็น เอกลักษณ์นะครับไม่เพียงปลูกในกระถางเดียวนะครับ ประดับตามมุมบ้านนะครับริมกำแพงรั้ว บ้านเท่านั้นนะครับแต่ยังนิยมปลูก แทรกผสมนะครับผสมผสานกับไม้ดอกไม้ประดับอื่นๆในสวน หลายสไตล์นะครับโดยเฉพาะ แถวอังกฤษนะครับแถวประเทศอังกฤษเนาะให้กลิ่นหอมแถวอังกฤษนะครับให้กลิ่นหอม อายชวนชมนะครับแถวยุโรปนะครับผม แถวยุโรปก็จะมักปลูกนะครับ Rosemary นะครับซึ่งเป็นสมุนไพรนะครับสามารถ ทำมาปรุงนำมาปรุงอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นของหวานหรือของคาวนะครับ แล้ว ที่สำคัญนะครับยังสามารถที่มาปลูกให้ ประดับนะครับไว้หน้าบ้านนะครับ ปลูกแซมผสมกับต้นไม้หลายๆชนิด ต้นไม้ชนิดนี้จะมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือมีความหอมนะครับ หอมแล้วก็ดอกเขาสีม่วงนะครับเป็นสีม่วงสีสวยงดงามนะครับผม อัปเดตนะครับผมต้นไม้ที่ขายดีในเกาหลีใต้เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เราสามารถจับนะครับเอามือลูบใบของเขานะครับผมกลิ่นหอมจะติดมือเราได้นาน นะครับ การดูแลนะครับการดูแลก็ รดน้ำวันเว้นวัน นะครับผม หรือเราสามารถดูดินได้นะครับผมเช็คดูดินได้ เนี่ยครับผมสวยงามโรสแมรี่ แต่ภาษาแต่ทางเกาหลีก็จะเอิ้นรูสุมารี นะครับผม แต่ทางสากลนะครับสากลแถวอังกฤษนะครับก็จะเอิ้นว่า โรสแมรี่นะครับ หรือมารี นะครับ นำความสวยงามนะครับไม้นิยมนะครับแถว ยุโรปแล้วก็แถว ที่นุ่งเกษตรอยู่นะครับผมแถวสวน ก็ รู้สึกว่าการตอบรับนะครับขายดีแห้งนะครับ นี่ก็คือ โรสแมรี่นะครับมาอัปเดตนะครับ ต้นไม้ ที่ มีลักษณะเด่นนะครับ ที่ความหอมนะครับ ให้ชมดอกเนาะ ดอกก็จะประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสามารถ หานำมาปลูกได้นะครับ ปลูกแล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนนะครับผม จะตกหลุมรักนะครับไม้ชนิดนี้นะครับถึงอาจจะไม่เด่นนะครับแต่ว่านะครับเขาจะมีเด่นที่ความหอม และก็สามารถที่จะ นำมาประกอบอาหารได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานเนาะ อันนี้ลุงเกษตรก็ศึกษามานะครับผมศึกษาเขาไม่มึงเช็คข้อมูลมานะครับผม ก็ลองหาข้อมูลมึงนะครับผมต้นไม้โรสแมรี่นะครับผมสวยงาม นะครับทรงสวย จะมี ทรงนี่นะครับผมจะมีทรงเตี้ย ทรงพุ่ม นะครับ จะมีต้นใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับแต่ว่าลุงเกษตรตอนนี้ปิดเฮาแล้วนะครับรู้สึกว่ามันมืดนะครับบ่สามารถที่จะไปได้เนาะ เนี่ยรายละเอียดนะครับ รายละเอียดไม่ว่าจะปลูกพืชชนิดไหนสิ่งที่สำคัญนะครับ อันดับ แรกนะครับ ที่ละเลยไม่ได้คือต้องรู้จักพืชชนิดนั้นก่อนว่ามีลักษณะการเจริญเติบโตอย่างไรนะครับชอบดินปลูกแสงแดดและน้ำแบบไหน จะได้ดูแลตรงตามความต้องการของพืชนะครับ สำหรับพืช ชนิดนี้นะครับ Rosemary นะครับเป็นไม้พุ่มอายุหลายปีนะครับสามารถปลูกได้หลายปีนะครับผม ไม้ชนิดนี้นะครับสามารถปลูกได้หลายปีนะครับใบรูปแบบปลายแหลมสีเขียวสดหรือสีเขียว อมเทานะครับมีกลิ่นหอม รสชาตินะครับจะเผ็ดร้อนนะครับสามารถปลูกได้ตลอดปีนะครับชอบดินปลูก นะครับละลายน้ำได้ดีนะครับไม่ขังแฉะนะครับก็คือย่ำนะครับ การระบายน้ำต้องได้ดีนะครับผม ชอบดินซุยนะครับระบายน้ำได้ดี เนี่ยมาอัปเดตให้กันนะครับ แต่ไม่ควรนะครับผมโดนแสงโดยตรง ก็คือ เฮามีผ้าสแลมประมาณ 60-70% ประมาณนั้นนะครับผมแดดครึ่งวันประมาณนั้น นะครับ เขาจะสามารถชอบนะครับแต่เขาชอบอากาศเย็น นะครับ Rosemary นะครับเป็นสมุนไพรฝรั่งนะครับที่เลี้ยงง่ายเหมาะกับมือใหม่ ในตลาดมีให้เลือกซื้อ ไปปลูกเลี้ยงหลายสายพันธุ์เช่น Common Rosemary หรือ Italian Rosemary นะครับผม จะมีหลายสายพันธุ์ นำมาอัปเดตให้มึงนะครับ ส่วนดินปลูกการขยายพันธุ์เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะมาอัปเดตให้มึงอีกเทื่อนึงเนาะ อันนี้ให้ชมนะครับ ไม้ที่ขายดีแล้วก็ ไม้ที่มีประโยชน์ ต่อมนุษย์เฮานะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมมีโอกาสหนุ่มเกษตรก็จะมา แนะนำนะครับ แนะนำการ ขยายพันธุ์นะครับไม้ชนิดนี้นะครับ Rosemary นะครับขยายแบบไหน ขยายยังไง นะครับ เดี๋ยวจับผ้า เฮ็ดให้มึงนะครับผมก็คือบ่มีการสอนเนาะก็คือมาแนะนำนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับในเมืองไม้ชนิดนี้นะครับ ซึ่งเขามีความสวยงามนะครับสวยงามโดดเด่นหนึ่งละนะครับเป็นสมุนไพร นะครับ สองนะครับ ให้มีความหอม ตรงที่เราปลูกตรงไหนนะครับมุมไหนที่เราปลูกนะครับจะหอมหอมสั่งบรรยากาศให้ชวนชมนะครับเราสามารถตกหลุมรักได้เลยว่าต้นไม้ชนิดนี้นะครับ รู้สึกว่า เขาปลูกแล้วนะครับผม เขาจะตกหลุมรักเลยนะครับเขามีเสน่ห์ นะครับถึง ต้นเขาบ่สวยคือยังไม้ชนิดอื่นก็ตามแต่นะครับผมแต่ว่าเขามี ความโดดเด่นของเขานะครับเอกลักษณ์ของเขาก็คือ กลิ่นหอมนะครับดอกก็สวยงามดอกสีม่วงนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเป็นสมุนไพรของฝรั่งเขาเจ้านะครับผมที่ทางเมืองทางยุโรปเขาเจ้านิยมปลูกกันนะครับผม ชอบแสงแดดที่รำไรนะครับผม การปลูกนะครับผมดินจังไหนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับมาอัปเดตนะครับโรสแมรี่นะครับไม้สมุนไพรฝรั่งนะครับผมที่นิยมในเมืองเกาหลีใต้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับบ่มีอย่างไรนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ